ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถกระบะรถ เอส ยู วี และทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณชื่นชอบรถยนต์และต้องการติดตามอัปเดตรถรุ่นล่าสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระบะสปอร์ตพันธุ์ดุรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Isuzu นั่นก็คือ Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานและกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในกลุ่มคนรักรถกระบะ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบความสปอร์ต ดุดันแต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นกระบะสายแต่งจากโรงงานที่มาพร้อมสไตล์สปอร์ตสุดเร้าใจ ภายใต้พื้นฐานของ Isuzu D-Max แต่ปรับดีไซน์ให้ดุดันยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยชุดแต่งรอบคันแบบพิเศษ สีตัวถังแบบ two-tone แอร์และลายสติกเกอร์เฉพาะรุ่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็น X-Series ได้อย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนกระจังหน้าของ X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า มาในโทนสีดำเงา Glossy Black พร้อมแถบสีแดงสไตล์สปอร์ตกันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมเสริมสเกิร์ตที่ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ Bi-LED Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างตัวรถยังเสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่สีดำเงาขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางแก้มเตี้ยที่เน้นการเกาะถนน เสา B-pillar ตกแต่งด้วยลายคาร์บอน และยังมีสติกเกอร์ X Series ขนาดใหญ่ที่ด้านข้างตัวถังซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ ส่วนด้านท้ายก็ดีไซน์ให้เข้ากับความสปอร์ตของด้านหน้า ไฟท้ายเลดแบบรมดำฝากระบะท้ายมีแถบตกแต่งสีดำและตรา X Series ที่ช่วยให้ดูพรีเมียมมากขึ้นท่อไอเสียมีปลายท่อแต่งสีดำด้านให้เข้ากับภาพรวมของรถทั้งคัน ภายในห้องโดยสารของ Isuzu X Series ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงความดุดันและหรูหราสไตล์สปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังสลับผ้าสีดำแดง พร้อมลายเดินด้ายสีแดงแบบ racing พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยโลโก้ X Series และมี paddle shift สำหรับการควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัย คอนโซลกลางออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องมองหลังแบบ เอช ดี ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องชาร์จ ยู เอส บี และพอร์ต สิบสอง วี ครบถ้วน Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบ สอง ประตู Hi-Lander Space Cab และ สี่ ประตู Hi-Lander สี่ ประตู ซึ่งทั้งสองแบบยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี Blue Power ที่มีสมรรถนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือก จุดเด่นของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรตัวนี้คือประหยัดน้ำมันสูงสุด แรงดีตั้งแต่รอบต่ำและรองรับการใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังดูแลง่ายและทนทานตามสไตล์ Isuzu ที่หลายคนไว้วางใจ ในด้านระบบความปลอดภัย Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส และกล้องมองภาพขณะถอยหลังถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคากันบ้าง Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยดังนี้ รุ่น Hi-Lander Space Cab หนึ่งจุดเก้า Ddi หก เอ็ม ที X Series ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท รุ่น Hi-Lander Space Cab หนึ่งจุดเก้า Ddi หก เอ ที X Series ราคา แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท รุ่น Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Ddi หก เอ็ม ที X Series ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Ddi หก เอ ที X Series ราคา เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการกระบะสปอร์ตแท้จากโรงงาน โดยไม่ต้องเสียเวลาไปตกแต่งเพิ่มเอง จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือยังคงประกันคุณภาพจาก Isuzu และยังสามารถเข้ารับบริการหลังการขายที่ศูนย์บริการทั่วประเทศได้เหมือนรุ่นปกติทุกประการ หากคุณเป็นสายแต่งที่ชื่นชอบรถสไตล์ดุดัน สปอร์ตและไม่อยากเสียเวลาแต่งเอง Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะนอกจากดีไซน์ที่ลงตัวแล้ว ยังมาพร้อมสมรรถนะที่ไว้ใจได้และประหยัดน้ำมันในแบบที่รถใช้งานจริงต้องมี สำหรับหลายคนที่อาจสงสัยว่า Isuzu X-Series แตกต่างจาก D-Max รุ่นปกติยังไงคำตอบก็คือทั้งสองรุ่นใช้พื้นฐานเดียวกัน ทั้งโครงสร้างแชสซีเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังแต่ X-Series จะโดดเด่นในด้านดีไซน์ภายนอกและภายในที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เพิ่มความสปอร์ตให้มากกว่ารุ่นมาตรฐาน ซึ่งตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่หรือคนที่ต้องการกระบะที่มีสไตล์แตกต่างจากรถทั่วไปบนท้องถนน อีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องขององค์การใช้งานจริง X Series ยังคงสามารถใช้งานบรรทุกของหรือขับในเส้นทางไกลได้ดีมีความทนทานต่อการใช้งานหนักไม่ได้เป็นเพียงกระบะโชว์ลุคเท่เพียงอย่างเดียว และสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องการแต่งต่อหรือการอัปเกรดเพิ่มเติม ตัวรถก็ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมจากศูนย์หรืออุปกรณ์แต่งจากแบรนด์นอกได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กระบบช่วงล่าง หรือแม้กระทั่งชุดเบรกสมรรถนะสูง ซึ่งรองรับต่อยอดได้ไม่ยากเลย ในภาพรวมแล้ว Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความสปอร์ต ความแข็งแกร่งและการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีดีไซน์ล้ำสมัย ขับสนุกและยังดูโดดเด่นทุกครั้งที่อยู่บนถนน และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Isuzu X-Series ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Auto Ace หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ